สวัสดีครับวันนี้นะครับเรามาดูนะครับ เมื่อครั้งก่อนผมเคยทำ สีทองแล้ว นะครับเป็นขอบหมดเลยนะครับผมก็เลยตัดสินใจเปลี่ยนสีใหม่นะครับ เพราะว่าถ้าเปลี่ยนสีใหม่เราต้องถอดยางนอกนะครับออก ถอดยางนอกออก2ก็คือถอดยางในอีกนะครับ ทุกอย่างถอดตัวนี้ออกหมดเลยนะครับ ถ้าทำหรือว่าไม่ต้องถอดก็ได้นะครับตัวนี้นะครับ ส่วนมากผมจะเปลี่ยนเป็นว่าจะเปลี่ยนเป็นสีแดงนะครับผมสีทองสีแดงนะครับ ตัวนี้ผมก็เลยทำใช้สกอตเทปนะครับสกอตเทปตัวนี้ อันนี้มันหมดแล้วนะครับหมดแล้วที่ผมใส่ ผมก็เลยทำ ติดกับสีลวดนะครับ ติดสีลวดตรงนี้ ทุกอันเลยนะครับ อาจจะใช้เวลาหน่อยนะครับอาจจะใช้เวลานานหน่อยครับ ส่วนขอบข้างเราก็ใส่นะครับ ใส่หมดนะครับ ถ้าเราจะพ่นสีโล ล้อรถใหม่นะครับผมตัวนี้ ผมก็จะใส่ขอบข้าง ทั้งหมดเลยครับ แล้วก็ทำเหมือนกันครับหมดนะครับ ตรงนั้นก็ใช่ครับตรงนี้ก็ใช่ตรงนี้ ยาวเลย ยาวมา ก็ทำข้างหนึ่งนะครับ สมมติว่าทำข้างหนึ่งแต่เวลาเราพ่นสีรถนะครับ แต่เวลาเราพ่นสีล้อรถนะครับคือไม่ให้มันไปโดนตรงยางนะครับ แล้วตรง สีลวดนะครับสีลวดตรงนี้นะครับถ้าเราพ่นไปมันก็โดนสีลวดเหมือนเดิมใช่ไหมก็คือผมก็เลยเอาสกอตเทปติดให้หมดทุกอย่างเลยนะครับติดหมดทุกอย่างเลย เสร็จแล้วก็ขอบนอกก็ติดหมดนะครับ ตัวนี้ติดหมดเลย เพราะว่าที่ป้องกันนะครับ ป้องกันยางไว้นะครับ เพื่อที่เราจะได้พ่นนะครับพ่น สีขอบหมดนะครับ ตรงนี้นะครับ มันอาจจะใช้เวลาการติดสติกเกอร์นานหน่อย ติดป้องกันสีนะครับสีออกข้างนอกนะครับ ตอนนี้ผมก็เลย แกะขัดสีใหม่ ตอนแรกเป็นสีทอง สีทองแล้วปุ๊บสาเหตุก็คือ1เราไปใส่เราถอด ยางในยางนอกออก แล้วก็ไปใส่ เราไปพ่นสี เสร็จปุ๊บ ตอนเราจะเอายางใน ยางนอกเสร็จปุ๊บมันก็กลายเป็นรอย มันก็จะกลายเป็นรอย เสร็จปุ๊บ เราต้องงัดยางเข้าไปอีก เพื่อที่เติมลมนะครับ ก็เป็นรอยอีกรอยสีถลอกหมดนะครับ รอยสีถลอกหมด นะครับ ผมก็เลยแบบว่ามีก็ ทำแบบนี้เลยคิดออกเพิ่งคิดออกนะครับคิดออกทำแบบนี้เลยหรือว่าพี่ๆน้องๆใครที่ มีความประสบการณ์ต่างๆก็สามารถแชร์ข้อความได้นะครับผมแล้วก็ พูดคุยกันได้นะครับผมอันนี้ผมก็ทำรถผมเองนะครับรถผมเองไม่ได้ทำเกี่ยวกับของลูกค้าอะไรทำเพื่อรถมัน 20 ปีที่แล้ว แล้วก็อยากจะทำสีใหม่นะครับ ผมก็เลยทำเองหมดเลยนะครับ ผมก็เลยขัดเสร็จแล้วก็มาติด แล้วก็มาติดหมด ติดยาวหมดแล้วครับ เอาให้หมดนะครับอีกฝั่งหนึ่งนะครับผม ฝั่งหนึ่งต้องทำเหมือนกันนะครับ ฝั่งหนึ่งต้องทำเหมือนกัน ติดหมดเลยนะครับ ติดหมดเลย ติดหมดรอบข้างเลย แล้วก็สกอตเทปติดหมดนะครับ เพื่อป้องกันสีเข้าสีลวดนะครับ ผมอาจจะติดไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ตรงนี้ผมจะติดไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ตรงนี้ก็อาจจะติดหมดเลยนะครับ ติดหมดแล้วทำการพ่นสีครับ มันก็ พ่นสีแห้งเสร็จปุ๊บก็โอเคครับ ก็เอาไปใส่รถมอเตอร์ไซค์เราได้เลยนะครับ มันก็จะไม่มีการถลอก รอยงัดรอยอะไร หรือว่ายางรั่วแบบเนี้ย ก็ต้องเข้าใจว่าถ้ายางรั่วก็เข้าร้านเข้าอะไรเขาก็งัด เขาก็จะมีเกี่ยวกับพวกกระดาษอะไรรองงัดนะครับ แล้วแต่นะครับ แล้วแต่ร้านนะครับ บางคนอยากจะงัดเองแบบไม่มีที่รองกระดาษนะครับ ก็งัดได้แต่อาจจะเป็นรอยถลอกเล็กๆน้อยๆนะครับ เป็นช่องๆไปนะครับ ตรงนี้นะครับ ผมก็เลยทำรถของผมเล่นๆดูนะครับ ผมก็ทำไว้ขี่เล่นๆ รถ 20 ปีรถมันเก่ามากก็เลยมาทำใหม่นะครับ ถ้าใครมีแนะนำอะไรก็ แนะนำได้นะครับผมหรือว่าประสบการณ์การแชร์ได้นะครับผม ครับผมขอจบแค่นี้นะครับผมครับเอามาฝากไว้ให้พี่ๆน้องๆดูนะครับผมครับสวัสดีครับ